สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ วันนี้นะครับพบกับรายการ Tops Barber ครับผมพี่โต้
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟ นี่เลยครับ วัดสิงห์
วัดสิงห์โอ้โหนี่นั่งรถไฟมาเลยเพื่อที่จะไปร้านบาร์เบอร์ร้านหนึ่งฮะ
ครับผม
ร้านอะไรฮะ
ร้าน Barber Station นั่นเองครับ
ครับ
เดี๋ยวบรรยากาศภายในร้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ครับผม
ตามมาเลย
ปูนปูน
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย ไบมี่ ดอร์โก ผลิตภัณฑ์ทำผมทัฟ แอล แองเจิล
ตอนนี้นะฮะก็มาดูฝีมือช่างกันเลยดีกว่านะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้นะฮะเรามาเจอกับช่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างอะไรครับ
ช่างบิวครับผม
ช่างบิวแล้วท่านนี้นะฮะ
ช่างบอยครับ
ช่างบอยโอ้โหวันนี้นะฮะเราอยู่ที่ Barber Station ก็เข้ามาดูในช่วงช่างโชว์กันเลยว่าช่างทั้งสองท่านจะตัดผมออกมาได้เท่ขนาดไหนนะฮะเอาวันนี้ช่างบิวตัดผมทรงอะไร
อ๋อไอของของพี่ชินเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาตัดที่ร้านประจำ
สำหรับในแบบท่านนี้ อ่า
ก็จะตัดแนวออก side part นิดนึง
side part อ่า
เอ่อเปิดข้างหลังลองทรงหวีเป๋หน่อยนึง
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแล้วก็ช่างบอยช่างบอยทรงอะไรครับวันนี้
Two block ครับ
two block โหพี่โตอีกแล้วนะ
ครับผม แน่นอนครับผมดีลไว้แล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเริ่มได้เลยครับผมอันนี้มีมีหลักการแบ่งผมยังไงไหมครับพี่บิว
ก็แบ่งตาม ตรงจุดลูกแก้วเขาเลยนะครับ
อ่า
สองข้าง หาจุดแสกของเขาอะนะฮะ
อันนี้เป็นทรง side part นะฮะก็ผมผมของในแบบก็ไม่ได้ยาวมากอันนี้ก็จะมาแบบเก็บทรง
ยังมาเก็บทรงมากกว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยเอ่อของคุณชินเนี่ยเขาเพิ่งตัดไปแล้วก็
เนาะ ตัดไป อืม
ยังไม่ถึงรอบที่จะตัดเดี๋ยวก็เปิดเอ่อ hairline ด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ
ใช้เบอร์หนึ่งจุดห้าไม่ไม่ขาวมากนะครับหนึ่งจุดห้า
ไม่ขาวมากครับ
อันนี้คือเราขึ้นก็คือลายเดิมของพี่เขาเลยถูกไหมฮะ
ลายเดิมครับลายเดิมครับ
ทรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเรียบร้อยนะเป็นทางการได้อืมออกงานได้
เรียบร้อยแล้วออกอืม ออกงานได้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงแต่ก็ แอบแอบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเดี๋ยวอาจจะมีการกรีดแสกกรีดอะไรหน่อย
อืม เดี๋ยวพี่จะจะอะไรนะจะทำลายให้ใช่ไหม
จะดูวัยรุ่นไปนะครับ อะไรอย่างนี้
ไอ้ไอ้อย่างทรงนี้จะมีมี fade มีอะไรไหมครับพี่
ก็เดี๋ยวไล่ fade ลงมา
เดี๋ยวไล่ fade เนาะโอเค
เดี๋ยวไล่ fade ลงมา
ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูช่างบอยบ้างตอนนี้ก็แบ่งผมด้านบนไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้ขึ้นทรง
ขึ้นทรงด้วยเบอร์สามครับ
เบอร์สาม two block เนี่ยมันต่างกับเอ่อ side part ของพี่บิวไง ต่างต่างกันประมาณไหนครับ
ต่างกัน
ความสั้นยาว
ใช่ความสั้นยาว แล้วแต่ลูกค้าจะ ต้องการว่าจะเอา เบอร์ไหน
อ
เบอร์สองเบอืร์สามความสั้นความยาวของด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม อ่าแล้วแล้วคนนี้เขาสำหรับ two block เนี่ยก็คือเหมาะเหมาะกับรูปหน้าไหม ทำได้
ทำได้ครับ
ทำได้ใช่ไหม
แต่ไม่ต้องสั้นไปเพราะผมเขาแข็งชี้
อ่าสภาพผมแข็งชี้
ใช่ สั้นไปมันก็จะชี้ จัดทรงลำบาก
อืมมาดูมาดูพี่บิวต่อครับตอนนี้นี่คือเร็วมากนะแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียว <laughs> หมดแล้วฮะนี่ขึ้น ขึ้นทรงเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็อันนี้นี่เปลี่ยนเบอร์แล้วใช่ไหมพี่
อันนี้ ไล่ลงมาเบอร์หนึ่งแล้วครับ
เบอร์หนึ่งแล้วนะฮะ ไอ้ตรงนี้มันจะแก้ยังไงถ้าเกิดว่าเออหัวลูกค้าเราแบบมีมีจุดบุ๋มมีหลุมอะไรเงี้ย
คือ คือบางทีเนี่ย เราถ้าไม่ได้ซีเรียสนะเพราะผมมันยาวทุกเดือนน่ะ
ครับ
เราก็แก้พอพอได้ถ้าเราขืนไปขุดหลุมลงไปลึกๆอ่ะ เวลามันยาวมันยาวไม่เสมอกัน
อืม
ก็จะเห็นดำๆด่างๆเหมือนเดิมืซึ่งถ้าถ้าไม่ได้ซีเรียสนะยิ่งอยู่ด้านหลังเนี่ย
อ ม
เอาแค่พอ smooth smooth กลืนกัน
อ่ะก็ก็ดูแล้วกลืนๆกันก็โอเคแล้วใช่ไหม
กลืนกันก็โอเคแล้วว่าศีรษะแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืมนี่ทางนี้เป็นไงฮะ
นี่ก็หวีเล็กเก็บรายละเอียด
เอาเก็บรายละเอียดแล้วใช้ตัว trimmer แล้ว trimmer อืมเอ๊ะใช้ตัว trimmer แล้วลองด้วยหวีนี่มันคือยังไงฮะช่วยอธิบายหน่อย
มัน มันจะสะดวกกว่า มันจะเข้าถึงพวกร่องเนี้ยง่ายกว่าง่ายกว่าแบตเตอรี่ตัวใหญ่นะมันไม่เกะกะเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วกัน
อ๋อ
กันขอบไปด้วยในตัวได้เลย
ครับตอนนี้พี่บิวทำอะไรอยู่ครับผม
ตอนนี้ก็ใช้ trimmer ตัดลบ ลบขอบที่ เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพื่อให้ smooth กับเบอร์หนึ่ง
อืม อ๋อก็คือไอ้ตรงตรงขอบด้านบนกับด้านล่างที่จะมาเชื่อมกันใช่ไหม
และการใช้ใช้ trimmer เนี่ยทำให้การลบขอบได้เนียนกว่าใช้แบตเตอรี่ธรรมดา
อ
และยิ่งเป็นของทับด้วยนะ
ืม
คมมากเลย
นี่
รอบแรงมาก
ใช่ใช่ตัวนี้รอบรอบแรง
ดูดิมือมือมือสั่นเลย
มัน <laughs> แค่จะขาดของ
เหมือนเหมือนเหมือนขัดของ trimmer แรงมาก
แต่แต่แต่ของทัพนี่คือเขาเป็นตัวสุดไง แรงแรงหมดเลยมอเตอร์เจ็ดเจ็ดพันเจ็ดพันห้า
แรงมากครับ เนี่ยคมมากเลย เดี๋ยวเราจะมางานด้านบนแล้วนะครับอ่า
อ่าขึ้นข้างบนแล้ว
ก็ฟอกกี้ ลบรอยที่เราหนีบผมไว้นะ
ครับ อืมทรงนี้ก็คือต้องเซตแบบเนี้ยบๆเลยใช่ไหมพี่ side part
อา
เนี้ยบไหม่
คุณชินเนี่ยเขาจะเซตประมาณแบบให้ธรรมชาติอ่าซึ่งเราเราเดี๋ยวเราก็จะเซตด้านหน้าเป็นเป็น
อืม
เป็นตั้งหน่อยแล้วก็
อ่า
แล้วก็ เขาจะไม่ค่อยชอบหวีเขาจะชอบใช้มือสาว
อ่าใช้มือแบบเสยอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เสยใช้มือเสย
อ่า สาวสาวมันอีกแบบนึงพี่เสย
เฮ้ย
ใช้มือเสยอ่า
มันดูธรรมชาติกว่าดูธรรมชาติกว่าหวีครับ
อืมพอพอดี
เออ
คำพูดอาจจะผิดเพี้ยนนิดนึง
อ่า นี่ฮะมากันไกลแล้วโหใช้หวีสีหวานเลยชมพูมาเลย
ซึ่งเราก็จะเก็บแค่ปลายผมนะครับ เพราะว่าความยาวยังไม่ยาวมาก
อันนี้ช่างบอยก็มาด้านบนแล้วเหมือนกัน ลูกค้าคนนี้ผมหนาเหมือนกันนะครับ
นะครับ
หนา อันนี้คือเราจะเอาออกเยอะไหมฮะ ด้านบน
อ่าความยาวเอาออกนิดเดียวครับตัดปลายออกเฉยเพราะผมข้างบนเขาสั้นอยู่แล้ว
อ๋อ ผมสั้นแต่แต่ยังหนา
อ่าเดี๋ยวมันจะไม่ค่อมเดี๋ยวมันจะปล่อยออกมาแล้วมันจะไม่ค่อมเท่าไหร่
อ่า
ผมหนาก็แค่ เดี๋ยวพอตัดปลายออกเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อย ซอยบางนิดหน่อยให้มันผิว
อ่า โอเค ตัดตัด
ช่วงนี้จะเริ่มเริ่ม รีเช็คเส้นผมที่ ชี้ชี้เดๆหรือเก็บงานครั้งสุดท้ายแล้ว
อืม ก็คือเก็บความเรียบร้อยแล้ว
เก็บความเรียบร้อยแล้ว
อันนี้พี่
ขั้นตอนสุดท้าย
ใช้อะไรครับพี่บิว
ตัวนี้เป็น pomade ของทางร้านนะครับ
pomade
W pomade ซึ่งตัวนี้จะมีกลิ่นของ กลิ่นน้ำหอมผู้ชาย
อืม
สนับสนุนรายการโดยปัตตาเลี่ยนเลโอ
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับ กับช่างโชว์นะครับผม เดี๋ยวเรามารู้จักพี่ๆให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ พี่ๆช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับบิว Barber Station ครับ
บอย Barber Station ครับ
ครับผมหลังจากที่เห็นฝีมือแล้วนะฮะกับช่างทั้งสองเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่ๆเขาดีกว่านะฮะเริ่มเริ่มที่พี่บิวก่อนดีกว่า
โอเคครับผม
เป็นยังไงมายังไงครับพี่บิวถึงได้มาเป็นช่างตัดผม
อ๋อ ก็คือช่วงโควิดนะครับ
ช่วงโควิด
ช่วงโควิดไม่มีงานทำ ก่อนหน้านี้ก็เป็น
อืม
ผู้จัดการบริษัท
โอ
แล้วก็เปิ้ดร้านอาหารตอนดึก มา
อืม
มาประมาณเก้าปีสิบปี
โหนานมากเลยพี่
แล้วก็ขายร้านอาหารไป
ยอด
แล้วก็ไปทำเหมือนเป็นผู้จัดการออฟฟิศให้กับญาติญาติพอบริษัทปิดก็ตกงาน
อืม อ๋อ
พอตกงานปุ๊บก็ คือผมเป็นคนที่แบบหาเรียนเรียนไปเรื่อย ทั้งเรียนนวดเรียนตัดผม
อืม
เรียนซ่อมคอมพิวเตอร์ ซึ่งซึ่งที่เรียนก็เอาเรียนที่แบบสารพัดช่างแถวแถวบ้านอย่างเงี้ย
ครับ
จนมาได้รู้จักกับการตัดผม
อ่า
ซึ่งตอนแรกเรียนก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเปิดร้านหรือจะมาเป็นช่างอะไร เพราะว่าเรียนเรียนเอาเป็นวิชาติดตัว เพราะเป็นวิชาชีพ
ครับ
ก็เลย พอมีโอกาสเรียนเรียนกับอาจารย์ได้สักพักหนึ่งอยู่มันเป็นเป็นปีนะ
อืมอืม
เป็นปี ก็มีความรู้สึกว่าเออเปิดมีพรรคพวกมีกลุ่มเพื่อนที่ตัดผมด้วยกัน
อ่า
ก็อยากจะเปิดร้านกันเราก็มีความคิดว่าเออถ้ามันเปิดร้านได้มีรายได้ก็โอเค
ครับ อืม
เออ ก็มีเพื่อนแนะนำมา ตรงเนี้ยวัดสิงห์เนี่ย
อ่า
ว่ามีมีห้องให้เช่า
อืมก็คือก็คือเราไม่ได้ไปแบบไปฝึกงานหรือไปลองอะไรงานร้านไหนเลย
ซึ่ง คือตอนเรียนเนี่ย
เรียนเสร็จก็ลุยเปิดร้านเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เพราะตอนตอนเรียนเนี่ยไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเปิดร้านแค่ว่าเรียนเอ่อเป็นวิชาความรู้
โห ครับ อืม
ซึ่งผมก็เรียนนวดมาก็ไม่ได้ไปทำ
อืม
เรียนคอมพิวเตอร์ซ่อมคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ทำ
อืม
แต่ว่ามันยากมากเลยนะครับกับการที่แบบเรียนปุ๊บแล้วก็มาเปิดร้านเนี่ย กับช่างใหม่ช่างใหม่
เออ
ซึ่ง
ค่อนดูแบบค่อนข้างเสี่ยงเลยนะครับ
มัน มันด้วยความว่าอายุเราด้วย
อืม
อ๋อ
อายุเราด้วยการที่จะไปลงตามร้านต่างๆเนี่ยเขาก็จำกัดอายุอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมาหาร้านเปิดเองแล้วด้วยความว่าตอนที่เรียนเนี่ยเรามีทีมงาน
อ่า
เรามีเพื่อนที่เรียนด้วยกันซึ่ง
ก็ก็คือ
เรียนกันเป็นปีก็คือช่างบอยเนี่ยแหละ
ช่างบอย
ใช่ครับ
อ๋อเรียนเรียนด้วยกันกับพี่เขาเลย
อ่าไปเจอที่โรงเรียน
เรียนด้วยกัน รู้จักกันที่โรงเรียนเนี่ยแหละ
อ๋อเจอกันที่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกพี่นิดนึงของของช่างบอยก็คืออารมณ์เดียวกันเลยไหมทำไมถึงไปเรียนตัดผม
อ๋อแต่ก่อนผมขายเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่แถวแถวโรงเรียนแหละใกล้ๆกันแถวตลาดแถวแถวแถวนั้น
อืม อืม
แล้วคราวนี้ช่วงช่วงหนึ่งมันช่วงซาแล้วของเสื้อผ้าแฟชั่นหรือขายของอย่างเงี้ยตามตลาดนั้นผมก็เลยเออว่างๆลูกค้าก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ครับ อืม
เออใกล้ๆสารพัดช่างนี่หว่าเราก็เลยไปหาอะไรนะตอนแรกไปเอาโบรชัวร์ก่อนยังไม่คิดว่าจะเรียนตัดผมหรอก
อืม ไม่ไม่เรียนเจียเพชรเหรอมันมีเจียเพชรได้ไหม
ตอนแรกกะจะไปซ่อมมอไซค์แต่เฮ้ยเว้ย
อ๋อ เข้าใจ
ซ่อมมอไซค์เฮ้ยแม่งเปื้อนว่ะ
อ๋
ไม่ชอบ
อ๋อ อ๋อ
อ
แม่งเละแน่เลย
อ๋อ
โอ้โห
เออก็ลองลองตัดผมนี่ค่าค่าเรียนก็ไม่แพงก็ลองถ้าชอบก็เรียนไม่ชอบก็เลิกแค่นั้นเองเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
อืม อืม ครับ
เออเราก็ยังมีร้านขายของอยู่นะเออ
อืมแล้วเราชื่อร้านเนี่ยมายังไงใครเป็นคนตั้ง
กิมมิกก็คือคือเรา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 ผมเป็นคนตั้ง
อ่าอ่า
คือเรามามามาตรงนี้เนี่ยเรามองว่า มันคือทางรถไฟ
อ่าได้
อ่า
อ่
ไงได้ไง
มันคือทางรถไฟ
า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องเป็นสถานีเพราะสถานีเนี่ยเราได้ชื่อภาษาไทยก่อนคือสถานีตัดผม
อ่า ครับ สถานีตัดผมอืม
อืมพอสถานีตัดผมก็เป็น Barber Station ไปเลยอ่า
อ่าก็ก็ตรงตัวเลย Barber Station
ก็เป็นที่มา แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นรถไฟหน่อยนึง
แล้วก็มีโลโก้รถไฟนะหัวรถจักรมา
อ่า
ไหนๆก็อยากอยากจะเข้าเรื่อง barber พเนจรนิดนึงครับผม ช่วยบอกให้หน่อยว่าพี่บิวกับพี่บอยเนี่ยเข้ามาสู่
อ๋อ
barber พเนจรได้ยังไง
Barber พเนจรเป็นเป็น
เป็นแบบไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยค
อ่า
คือเป็นเป็นกลุ่มของพี่ชายคนหนึ่งที่อยู่ร้านจรัญเขาชื่อว่าร้านฟุกบาร์เบอร์
รับ
ฟุกบาร์เบอร์พูดชื่อได้พูดชื่อได้
ฟุกบาร์เบอร์เนี่ย พี่ฟุกเนี่ยเขาจะเป็นเป็น เป็นลูกศิษย์อาจารย์ของพวกผมเป็นรุ่นพี่อ่า
อ่า อาจารย์อะไรนะอาจารย์ชนัญญาใช่ไหม
อาจารย์สรัญญา
สรัญญาอ่า
พี่ฟุกเนี่ยก็คือเขาเปิดร้านเราก็ต้องช่วงที่เราเรียนอยู่ผมก็จะไปร้านเขาบ่อยๆเพื่อไปดูการตัดของเขา
อ๋อไปดูงานเนาะ
แล้วเขาก็จะคอยสอนคอยอะไรเราก็เหมือนเป็นอาจารย์ผมอีกคนหนึ่งพอได้สนิทกันแกก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวปีนี้จะไป
อืม
ออกหน่วย จังหวัดนี้จังหวัดนี้
อ๋อ
ปีนี้จะไปอุทัยบ้างปีนี้จะไปกาญบ้างแล้วก็เอาของพวก
ครับ
อุปกรณ์ตัดผมไปบริจาคแล้วบอกเอ้าไปทำอะไรอ่ะ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าไปตัดผมให้กับเด็กนักเรียนบนเขา เกือบทั้งโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของบาร์เบอร์พเนจรนี้ใช่ไหมครับ
ตอนแรกยังไม่มีชื่อบาร์เบอร์พเนจร
อ๋อตอนแรกยังไม่มา
เขาคือเขาทำอยู่ประมาณ คนสองคนงานแรกคือไปอุทัยธานี ก็กลุ่มผมก็ประมาณสิบคนแล้วก็ไปช่วยกันตัด
อืม
ผมก็เอาเก้าอี้เก่าเนี่ย ขนขึ้นรถไปบริจาค
บริจาคแล้วก็ไปตัดผมให้
ก็กลายเป็นกิจกรรมอีกเพิ่มขึ้นก็คือไปสร้างห้องตัดผมให้กับโรงเรียน
อ่า
อย่างอย่างโรงเรียนมีห้องแบบห้องที่ไม่ได้ใช้
ครับ
โรงเรียนก็จะเป็นห้องเก่าๆอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้เราก็มา
อืม
renovate กลายเป็นห้องตัดผมเอาของพวกโต๊ะเต๊ะอุปกรณ์
อืมผมว่าเจ๋งนะเป็นโครงการที่ดีนะเป็นการออก
อืม ก็เป็นคราวนี้ก็เลยต้องมีการตั้งชื่อขึ้นมาแล้ว
รู้สึกดีมาก
อ่า
ก็กลายเป็นบาร์เบอร์พเนจรเพราะพอเราไปสร้างห้องตัดผมเราก็จะมีบอร์ดของบาร์เบอร์พเนจรไปติดในร้าน
อ่า
ของที่โรงเรียน
ครับ
ก็จะมี partner ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ดูเราจากเพจหรือเราอยากจะบริจาคสิ่งของอยากจะไปร่วมทำบุญก็ไปกันได้
อืม อันนี้ก็เชิญชวนกันไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยาก
เนี่ยไหนๆก็ไหนๆก็พูดไปแล้วก็เชิญชวนได้เลยพี่เชิญชวนผ่านกล้อง
เออ
ท่านใดที่สนใจอยากจะไปถ้าเป็นช่างไปเอาอุปกรณ์ไปไปช่วยตัดผมเด็กชาวเขาเนี่ย
อืม
แล้วก็ไปสอนให้คุณครูหรือคนที่นั่นเนี่ยตัดผมเนี่ย
ครับ
หรือจะไม่เป็นช่างก็เอาของไปบริจาคหรือไปร่วมกัน ทำบุญทำอะไรพวกนี้ฮะ
อืม อ่ะก็ไปติดตามกันได้ที่เพจ Barber พเนจรแล้วกันใครที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญหรืออยากจะไปตัดผมด้วยอะไรเงี้ยอยากจะออกทริปที่ไป
ครับ
ตามพื้นที่ชนบทพื้นที่ห่างไกลอะเนาะไปช่วยเด็กๆนะฮะ
BarberBrain Partner คืออะไร คือการนำสินค้าของ BarberBrain ไปวางจำหน่ายโดยไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับได้โปรโมทร้านผ่านทุกช่องทางของ BarberBrain มีกิจกรรมให้เข้าร่วมตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็น Barber Cup Workshop และงาน festival ที่รวมตัวช่างบาร์เบอร์ และซาลอนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย หากใครสนใจสามารถ add ไลน์ของ BarberBrain ได้เลย
สนับสนุนรายการโดยไบมี่ดอร์โก
vintage หรือแฟชั่นครับ
vintage ครับ
กรรไกรหรือปัตตาเลี่ยนครับ
แบตเตอเลี่ยน
walk in หรือจองคิวครับ
จองคิว
ไถเกรียนหรือลองทรงครับ
ลองทรง
ตามใจช่างหรือตามใจลูกค้าครับ
ตามใจลูกค้าครับ
แต่งตัวเนี้ยบหรือแต่งตัวสบายๆครับ
สบายสบาย
เฮฮาหรือเคร่งขรึมครับ
เฮฮา
อดกินหรืออดนอน
อดนอน
รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าแตะครับ
รองเท้าผ้าใบครับ
น้ำอัดลมหรือแอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์เดียว
vintage หรือแฟชั่นครับกรรไกรหรือปัตตาเลี่ยนครับ
vintage ครับ แบตเตอรี่ครับ
walk in หรือจองคิวครับ
จองคิวครับ
ไถเกรียนหรือลองทรงครับ
ลองทรงครับ
ตามใจช่างหรือตามใจลูกค้าครับ
ตามใจลูกค้าครับ
แต่งตัวเนี้ยบหรือแต่งตัวสบายๆเฮฮาฮาหรือเคร่งขรึมครับ
สบายสบายครับ เฮฮา
อดกินหรืออดนอนครับ
อดนอนครับ
รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าแตะครับ
รองเท้าผ้าใบครับ
น้ำอัดลมหรือแอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์ครับ
สนับสนุนรายการโดย BarberBrain
โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับประวัติของ Barber Station และประวัติของพี่ๆบิวและพี่บอยนะครับผม และแน่นอนเราก็ไม่ได้มามือเปล่านะครับผม เราก็มีของจากสปอนเซอร์มาฝากด้วยนะครับ นี่ครับ Barber Brain สนับสนุน Barber ไทยครับ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
จะเป็นชุดของ
โอ้ยมีอะไรบ้างอ่ะ
เออพูดหน่อยดิ
pomade นะครับผม สเปรย์น้ำเกลือ
โอ้โห
แล้วก็แว็กครับ
อ่าของ gift set มอบให้เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ได้
เซ็นมอบให้นะครับ
นะฮะยังไม่หมดแค่นั้นครับนี่ฮะดอโก้นะฮะผลิตภัณฑ์ใบมีดจากเกาหลีนะฮะวันนี้ขนของมาให้เพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น นี่เซ็ตโกนหนวดเซ็ตโกนหนวดโอ้โห
ว้าว
โอ้โห ไม่รู้ที่มีโกนหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเรามอบแล้วก็มีพวกผ้าคลุมแล้วก็มีโกนนะฮะขาดไม่ได้เลยนะสำหรับดอโก้มีหมวกให้ด้วยนะครับอันนี้มอบให้นะฮะกับทางร้าน Barber Station นะครับนะ
อ่าแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผม แล้วก็นี่ครับ ผ้าคลุมจาก Tough Thailand นะครับ
สุดยอดสุดยอด
ให้พี่ๆฝากร้านหน่อยครับ ช่องทางการติดตาม สามารถติดตามได้ที่ไหน
ก็ร้าน Barber Station นะครับซอยเอกชัยสี่สิบสามนะครับเอ่ออยู่ในซอยวัดสิงห์อ่ะอยู่ในซอยวัดสิงห์ก็เพจทางร้านก็
อืม
Barber Station เลยครับ
อ๋อเห็นบอกว่ามีอีกสาขาหนึ่งด้วย
สาขา
เดี๋ยวอ่าให้พี่พี่บิวบอกหน่อยอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงไหน
อ่าแล้วก็เพิ่งไปเพิ่มอีกสาขาหนึ่งตรงเอ่อ ถนนเทียนทะเลแปด
อ่า
อยู่ปากซอยแปดเลยครับเอ่อชื่อเดียวกัน
ครับผม
Barber Station
ใครจะจองคิวใครอยากจะมาตัดผมนะฮะเดี๋ยวดูที่เบอร์นี้หรือว่าแฟนเพจใช่ไหมครับก็ติดตามได้เลย
ได้ได้เลยครับ ครับผม
ร้านเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างครับ
นะครับ
อ่าที่สาขาวัดสิงห์นี่เปิดทุกวันครับหยุดวันพุธวันหนึ่ง ส่วนสาขาเอ่อพระรามสองเทียนทะเลนี่ก็เปิดทุกวันเลย
อืม ก็รายการดีๆอย่างนี้นะฮะถ้าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะสำหรับรายการ Tops Barber Season สองนะฮะถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ BarberBrain สนับสนุน Barber ไทย ดอโก้ผลิตภัณฑ์ใบมีดคุณภาพจากเกาหลี
Tough Thailand ครับผม
L Angel แตกต่างอย่างโดดเด่น
คลิปของเรานะครับ สามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์ที่ สอง และ สี่ ของเดือนนะครับ ผ่านช่องทางของ YouTube BarberBrain ที วี นะครับ Facebook BarberBrain Pomade Official ครับ
เทปหน้านะฮะเราจะไปเยี่ยมเยียนร้านบาร์เบอร์ร้านไหนนะฮะกดติดตามไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้นะฮะขอบคุณร้าน Barber Station มากๆนะคร
ขอบคุณครั
บั
บขอบคุณครับ
ครับ
เจอกันใหม่นะฮะ อี พี หน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บาร์เบอร์เบน
Barber
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain ไบมี่ Dorco Tough Thailand L Angel